ยูเครนรายงานในวันจันทร์ว่ากองทัพรัสเซียโจมตีทางอากาศเข้าใส่กรุงเคียฟรอบใหม่ หลังเดินหน้าทำการดังกล่าวติดต่อกันมาเป็นเวลา 2 คืน วิตาลี คลิชโก นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟระบุในข้อความที่ส่งผ่านแอปพลิเคชัน Telegram ว่าเกิดเหตุระเบิดหลายครั้งที่ใจกลางเมืองในวันจันทร์ และตนได้แจ้งให้ประชาชนเข้าไปหลบภัยในอาคารบ้านเรือนแล้ว ด้วยกล่าวว่าการโจมตีครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นหลังคืนอันยากเข็ญอีกคืนหนึ่งในเมืองหลวง ส่วนเซอร์ฮีโพฟโก หัวหน้าฝ่ายบริหารกองทัพกรุงเคียฟกล่าวว่ากองกำลังของมอสโกใช้ทั้งขีปนาวุธแบบร่อนและโดรนชาเฮดในการโจมตีเข้าใส่เมืองหลวงของยูเครนตลอดคืนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการพุ่งเป้าโจมตีเข้าใส่กรุงเคียฟครั้งที่ 15 ของเดือนนี้ด้วย
Атакує ціль по балістичній траєкторії. От, власне, цим і атакували
กองทัพอากาศยูเครนอ้างว่าฝ่ายตนสามารถยิงขีปนาวุธของ
двома ракетами класу «Іскандер-К», «Іскандер-М».
รัสเซียตกลง 37 ลูกจากทั้งหมด 40 ลูก และโดรน 29 ลำจากทั้งหมด 35 ลำที่ถูกส่งเข้ามาโจมตีพื้นที่หลายเมืองในช่วงข้ามคืน แต่ทางการยูเครนเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 1 คน และได้รับบาดเจ็บราว 18 คนจากเหตุการณ์โจมตีนี้ครับ
Вооруженные силы Российской Федерации
ขณะเดียวกันรัสเซียเปิดเผยว่า
нанесли групповой удар высокоточным оружием большой дальности воздушного базирования
กองทัพของตนได้ ยิงโจมตี ฐานทัพอากาศของยูเครนในช่วงคืนที่ ผ่านมา
по объектам противника
โดยสื่อ RIA ของรัฐบาล
на аэродромах.
มอสโกอ้างข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมและระบุว่าการโจมตีดังกล่าว
Цель удара достигнута. Все означенные объекты уничтожены. В результате удара
สร้างความเสียหายให้ฐานทัพ อากาศมากกว่า
поражены командные пункты
1 แห่ง
и радиолокационные посты, а также авиационная техника,
แต่แม้ ยูเครนจะไม่ได้ยืนยันคำกล่าวอ้างว่าฐานทัพอากาศของตนตกเป็นเป้าการโจมตีดังกล่าว
хранилища с вооружением и боеприпасами
มีการยอมรับว่าในขณะนี้กำลังมีการซ่อมแซมรันเวย์แห่งหนึ่ง
Вооруженных сил Украины.
และมีเครื่องบิน 5 ลำที่ต้องถูกปลดประจำการในเขตปกครองคเมลนิสกี้ทางตะวันตกของประเทศ แต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของตำแหน่งที่ตั้งครับ ดมิโทร คูเลบา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนทวีตข้อความที่ระบุว่าการที่รัสเซียส่งโดรนและขีปนาวุธโจมตีเมืองอันสงบเงียบของยูเครนไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งเท่าใดก็ตาม และว่าทั้งหมดนี้คืออาชญากรรมสงคราม และต้องยุติลงให้ได้โดยการเสริมกำลังป้องกันทางอากาศของยูเครน อันรวมถึงการใช้เครื่องบินรบ F-16 และการทำให้การรุกรานของรัสเซียจบลง ขณะเดียวกันเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่าคำสัญญาของชาติตะวันตกบางประเทศที่จะนำส่งเครื่องบินรบ F-16 ให้กับยูเครนนั้นเป็นการยกระดับสถานการณ์อันไม่อาจยอมรับได้ และกล่าวหาพันธมิตรตะวันตกว่าพยายามทำให้รัสเซียอ่อนแอด้วยตามรายงานของสื่อรัฐบาลมอสโก กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียยังอ้างด้วยว่ารัฐมนตรีลาฟรอฟกล่าวว่าการดำเนินการที่ว่าของชาติตะวันตกนั้นเป็นการเล่นกับไฟอยู่ และประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นำเสนอร่างกฎหมายใหม่ที่มีเนื้อหาลงโทษอิหร่านเพิ่มอีก 50 ปีสำหรับการส่งความช่วยเหลือทางทหารให้กับรัสเซียครับ อันดรี เยอร์มัก หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบประธานาธิบดียูเครนกล่าวว่า ร่างกฎหมายดังกล่าวคือการตอบโต้สิ่งที่กรุงเคียฟระบุว่าเป็นการนำส่งอาวุธต่างๆโดยกรุงเตหะรานให้กับกรุงมอสโก โดยเนื้อหาในร่างกฎหมายนี้สั่งห้ามการทำการค้าทุกอย่าง การลงทุนและการโอนถ่ายเทคโนโลยีทั้งหมดให้
غربی به راه انداختن که
กับอิหร่าน
جمهوری اسلامی ایران برای کمک به جنگ اوکراین.
หากมีการผ่านกฎหมายนี้ออกมาใช้จริง ยูเครนจะประกาศห้ามไม่ให้ประชาชนชาวอิหร่านใช้อาณาเขตของตนเป็นจุดผ่านของการเดินทาง และห้ามไม่ให้อิหร่านบินผ่านน่านฟ้าของตน รวมทั้งจะมีการยึดทรัพย์สินของอิหร่านด้วย ทั้งนี้รัฐบาลกรุงเตหะรานก็เฝ้าปฏิเสธคำกล่าวหาของกรุงเคียฟและประเทศพันธมิตรทั้งหลายว่าอิหร่านนำส่งอาวุธต่างๆ ซึ่งรวมถึงโดรนหลายร้อยลำให้กับรัสเซียมาโดยตลอดครับ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน